จบทุกปัญหาริมฝีปากนะคะ ด้วยสิ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะ ว่าเจ้าสิ่งนี้นี่มันคืออะไรค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คิมค่ะ จาก PLEArN ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เพื่อนๆตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องริมฝีปากหมองคล้ำนะคะ หรือว่าปากลอกแห้งเป็นขุยนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะที่ริมฝีปากเรานะคะ ขึ้นผื่นได้ง่ายนะคะ เป็นลักษณะผิวแพ้ง่ายใช้อะไรก็รู้สึกว่าแพ้ไปหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะคิมมีเคล็ดลับค่ะ มีตัวช่วยในการที่จะดูแลสุขภาพริมฝีปากของเรานะคะ ให้ดูอวบอิ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็จบทุกปัญหาที่เรากำลังเจอกับริมฝีปากเราอยู่นะคะ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆตัวช่วยนั้นนะคะ ก็คือตัวลิปน้ำมันมะพร้าวนั่นเองนะคะ ตัวลิปน้ำมันมะพร้าวตัวนี้นะคะ ของ PLEArN เนี่ยเขามีจุดเด่นตรงที่ว่ามีส่วนผสมของตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ แล้วก็นอกจากจะมีส่วนผสมของตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วเนี่ยเขายังมีในส่วนของกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ที่เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ให้กับริมฝีปากเรานะคะ โดยตรงก็คือจะมีทั้ง shea butter นะคะ ดูสังเกตเนื้อเขาก็จะดูแบบว่า shimmer shimmer นิดนึงนะคะ ดูจุยซี่นิดนึงนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวกลุ่ม shea butter นะคะ แล้วก็ beeswax ค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากเราโดยตรงนะคะ แล้วยังมีในส่วนของ essential oil นะคะ ตัวนี้ก็คือเขาจะใช้เป็นตัว essential oil 100% นะคะ ก็คืออย่างตัวนี้ใช่ไหมคะ ลิปลาเวนเดอร์ใช่ไหมคะ ก็คือจะมีส่วนผสมของตัวน้ำมันลาเวนเดอร์นะคะ ก็คือจะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายด้วยนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรคะ หมดเรื่องความกังวลที่จะเป็นลักษณะมีอาการแพ้จากการใช้ตัวน้ำหอมนะคะ หรือว่า เป็นตัวกลิ่นสังเคราะห์นะคะ ที่ใช้โดยตรงสัมผัสโดยตรงกับริมฝีปากเรานั่นเองค่ะ แล้วเจ้าตัวนี้นะคะก็คือเขายังช่วยในเรื่องเกี่ยวกับทุกปัญหาที่เรากังวลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องริมฝีปากหมองคล้ำใช่ไหมคะทำให้ ริมฝีปากเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่กังวลว่าจะมีอาการแพ้หรือว่าแพ้ง่ายนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าทุกปัญหาที่เรากังวลนะคะ จะดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ นี่นะคะก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะเพื่อนๆที่เราสามารถดูแลริมฝีปากของเรานะคะ ให้มีสุขภาพดีชุ่มชื้นอวบอิ่มนะคะ วิธีการใช้นะคะก็คือง่ายๆเลยค่ะ เราสามารถใช้ลิปน้ำมันมะพร้าวนี้นะคะ เป็นเบสนะคะ ก่อนที่จะทาลิปด้วยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะทาบำรุงนะคะ ริมฝีปากเราก่อนนอนได้ด้วยนะคะ หรือว่าทาได้บ่อยนะคะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะ เพื่อให้ดูริมฝีปากเรานะคะ มีเขาเรียกคะมีความชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็รู้สึกถึงความสุขภาพดีนะคะ เรายังสามารถที่จะช่วยได้อีกทางหนึ่งก็คือโดยการดื่มน้ำเปล่านะคะ สม่ำเสมอให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะคะ วันละ 8-10 แก้วนะคะ แล้วก็ไม่เลียริมฝีปากนะคะ แล้วก็มีตัวช่วยในการบำรุงริมฝีปากเรานะคะ โดยการใช้ลิปเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับนะคะ ง่ายๆในการดูแลริมฝีปากของเรานะคะ ให้เราจบทุกปัญหาที่เกี่ยวกับริมฝีปากนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่ารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ คิมยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คิมจาก plearn ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นขอตัวลาไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย